สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวก็พาเพื่อนๆมาที่โรงเรียนพี่หมิวนั่นเองค่ะ วันนี้โรงเรียนพี่หมิวมีจัดกิจกรรมวันเด็กค่ะ นั้นตามไปดูกันเลย ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่หมิวก็ได้รับเกียรติบัตรด้วยค่ะ เป็นรางวัลเด็กดีสีบางมดนั่นเองนะคะ และตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวจะไปรับรางวัลอยู่ค่ะ
เกียรติบัตรนี่เอาไปใส่กรอบนะคะ หรือเอาไปใส่แฟ้ม ต่อไปเด็กหญิงปานิสาขุนแท้ป.2/3 ค่ะ น้องเอแคลร์นะคะ
ใส่แว่นทำไม
ป.3 เตรียมตัวแล้วนะคะ
แว่น
ต่อไปเป็นระดับชั้นม.4 นะคะ เด็กหญิงเพนพิชาเกิดน้อยค่ะ เมื่อกี้เห็นคุณแม่แวบๆคุณแม่ไม่มาถ่ายรูปเหรอคะคุณแม่ไปไหนเอ่ย ต่อไป4/2นะคะ เด็กหญิงพัชราพรแสงจันทร์ค่ะ
วันนี้ได้รับรางวัลอะไรคะลูก
เด็กดีสีบางวนค่ะ
โอเค ที่ได้รับมาตะกี้นี้
ถ่ายทอดสดไปเลย
ฮะ
ถ่ายทอดสด
ถ่ายแล้วเสร็จเลยเหรอ เดี๋ยวอัดคลิปไว้ให้เพื่อนๆดู ใส่แว่นทำไมอ่ะ <laughs> เป็นเด็กเนิร์ดเหรอคะ ไหนมีเพื่อนชื่ออะไรมั่งเนี่ย สวัสดีค่ะพี่เหมียวค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวก็มาที่โรงเรียนน้องหมิวนะคะ เพราะว่าวันนี้โรงเรียนน้องหมิวมีกิจกรรมวันเด็กนั่นเองใช่ไหมลูก
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังเล่นเกมกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะเพื่อน
เดี๋ยวรอบสองเอาเก้าอี้ออกไป ลายตัวอยู่ เอาเก้าอี้ออกไปหลายตัวอยู่
เพื่อนๆน้องหมิวเต็มเลยนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้ ดูเลย
ฝั่งนู้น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  ไหนพี่นิวพี่นิวพี่นิวไหน อันนี้พี่นิว นี่เต็มเลย อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆเหรอลูก ทำอะไรคะ
ถ่ายทอดสดค่ะ
คุณครูนกเล็กแต่งตัวเป็นอะไรคะ
มา
แม่มดนี่คุณครูนกเล็ก
โอเคนะ
ค่ะ
ทำอะไรกัน
ให้จับซองว่าจะได้ซองอะไร
ใช่ แล้ววันนี้พี่หมิวได้รางวัลอะไรมาคะ
เด็กดีสีรางวัลค่ะ
ค่ะ ก็รับประกาศนียบัตรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กดีสีบางมด แต่อยู่ที่บ้านเด็กดีเปล่า ตอนนี้เราก็กำลังร่วมกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียนของพี่หมิวนะคะ
ว้าวแสดงว่าดวงมีสองคน ผู้โชคดี จะได้รับจักรยานนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีซึ่งมอบให้กับวัดหลวงพ่อโอภาสี ห้องนี้คือขึ้นไปเรื่อยๆไม่ บอกก่อน ห้องสอง ห้องสองแล้ว สองค่ะเป็น3/2หรือ4/2ไหน
พอดีแล้ว
เป็นผู้ชายค่ะ 3/2
ค่ะวันนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆมาดูกิจกรรมวันเด็กที่โรงเรียนพี่หมิวเรียบร้อยแล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะ คุณครูหนึ่งจะเชิญรางวัลมานะคะ
ค่ะนั้นเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
อย่าให้จับเดี๋ยวเอากลับบ้านเลย